ตะกี้ครับที่ผมไม่รีบเข้านะเพราะว่าแดมมันมี skill นะถ้าเกิดเขาใส่ผมชุดเดียวนะผมน่าจะตายนะผมเลยรอจังหวะให้มัน skill ใส่ลงเซอร์ให้หมดก่อนนะผมแล้วค่อยเข้านะอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ก็อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบชาญฉลาดนะผมก็ เวลาเล่นกับแต้มน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างนี้นะผมอยากเจออย่างนี้บ่อยๆนะผม คนที่เล่นแบบนี้นะเพราะว่ายังไงอะ เล่นเพราะว่าถ้าเกิดแบกคนเดียวแบกมันเล่นยากนะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเล่นแบบนี้โอเคที่สุดนะครับผม สำหรับการเล่นไอ้นี่นะดูเลือด กะฮิตเลือดฮีโร่อ่ะผมผมพูดเมากาวมากเลยตอนนี้
เบิลล่าง double ล่าง double ล่าง
double ล่างเหรอไหนวะ โอเคน่าจะเอาเอาโดยไม่ตายด้วยนะผม เก็บ double แล้วกดมาฆ่ากลางนะ
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
คิวได้อยู่ ต้องรีบปั๊มขวดเร็วๆด้วยนะเพราะว่า เลือดไม่มีนะ หรือจะฆ่าเมดเบนตอนนี้มีตัวเลือกมีสอง choice นะผม
No goodies for you.
ผมเลือกที่จะฆ่าเมดเบนดีกว่านะ ถ้าจะฆ่าได้ด้วยนะผมถ้าเกิดบินวอล์กบินมาถึงเร็ว ทันนะ รอรอรอใจเย็นใจเย็น มึงตามมันก่อนได้ไหมล่ะให้มัน blink ก่อน เดี๋ยวกูรอจังหวะตอนมัน blink ตอนมัน blink มาข้างหลังแล้วเดี๋ยวกูเอาอะไร โอเคนะตามนั้นนะ ทีเดียวดับ เฮ้ยไปช่วยเพื่อน
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ตัวปลอมล่อก่อนนะ อย่าให้ตัวจริงเผยตอนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะตายแล้วนะ มันเลงผมนะ ผมเลยทำการโยกหลบนิดนึงนะโอ้โหปั๊มเลือดด้วย
Hey, stop touching that, you... นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มันปั๊มเลือดว่ะสู้ไม่ได้ว่ะ อุ้ยเฮียแล้วพลาดไปหน่อยนะตรงนี้รีบ สู้ไม่ได้อะถอยนะ
ถอยไป
เมื่อกี้ผมพลาดนะไปตีพอรู้อยู่แล้วนะว่าแดมเมื่อกี้แดมอยู่ข้างหลังนะน่าจะจริงๆน่าจะรอ โอเคนะชิ้นต่อไปผมน่าจะออกเป็นกิจูโร่นะผมว่ากิจูโร่แล้วมีเวลาวอล์กไปตีนะมันจะทำให้ตี
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
slow นะผมทำให้ผมมีเปอร์เซ็นต์การฆ่าที่สูงขึ้นนะ ถ้าเกิดออกเป็นเจาะเกาะไปเลยนะอาจจะ damage อาจจะแรงก็จริงนะผมแต่ว่าอาจจะไล่ฆ่าใครเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะถ้าเกิดเขาวิ่งหนีอะไรอย่างนี้นะ โอเคอันนี้น่าจะคิวได้นะ ก็จะดับในสองทีทีเดียวด้วย
Keep it up for more
อันนี้แต้มอยู่ที่สามต่อสามตายสองนะ เซอร์ค่อนข้างแบกทีมอยู่นะสมควรพอสมควรนะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องรีบรีบทำผลงานนะ เอาได้เนี่ย กดหนูไว้แล้วอะ นี่ผมไม่รีบกดที่ผมไม่รีบกดไอ้รีทิกนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตัวอื่นมันซ้อนเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย บิ๊กมันน่ะ รู้อยู่แล้วนะผมแต่นี้ไม่ได้ระวังมันเองนะ ไม่คิดว่ามันจะมาเอาผมนะทีแรกคิดว่ามันจะไปช่วยเพื่อนมันนะ
ถอยไป
ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ยังพอเล่นได้อยู่นะ ฆ่าเมดเบนไหม
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
แดมเฮดขึ้นไปข้างบน
ระวัง
แดมเฮดแดมเฮด มีบินวอล์กด้วยนะเว้ย น่าจะบิดเลยน่าจะตายอ่ะถ้ามันเห็นอ่ะ อ้าว
ถอยไป
เดี๋ยวมีประเด็นแล้วเดี๋ยวทำการอยู่ห่างๆนะผมพยายามอย่าให้เขาเห็นตัวบ่อยนะเพราะว่า nomad นะเป็นฮีโร่สายหลอยนะผมไม่ไม่มีเลือดที่จะไปหลอยสู้กับใครเขาได้นะก็เลยลัดอันนี้แต่นี้ลัดด้าๆไปหน่อยนะ <laughs> อันนี้ แต่ว่า
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็คิวได้เองนะผมเดี๋ยวถ้าผมเกิดน่าจะช่วยทีมได้เยอะนะ น่าจะสู้ไม่ได้นะ เอฟเข้า ดัดไม่มีนะแต่ว่าไม่เข้าเดียวนะเพราะว่าฆ่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวรอไปฆ่าเมดเบนเนี่ย
With haste.
ผมน่าจะใช้เวลาการตีน่าจะ สามไม่ก็ไม่สี่ก็ห้าทีนะผมในการฆ่าเมดเบนนะซึ่งไม่น่าตายนะ
No, no sanctuary.
โอเคนะแต่ว่าเพื่อนมันซ้อนอย่างนี้ก็โอเคนะคิวได้
It will be their end.
ทำการเก็บตังค์อีกนิดหน่อยนะเพราะว่าเจาะเกาะไม่ work แน่นอนนะสองพันหกนะถึงถึงมันมูลค่ามันอาจจะน้อยกว่ามันอาจจะถูกกว่านะแล้วก็ได้ damage ที่สูงกว่านะผมแต่ว่า ในแบบทางปฏิบัตินะมันใช้ไม่ค่อยดีอะไร เมื่อกี้ผมตีช้าไปหน่อย ผมไม่ได้กดตีนะ ไม่ได้กดไม่ใช่ไม่กดตีคือกดแล้วแต่ว่ากดเร็วไปนะ skill กด skill เร็วไปมันเลยไม่ออก มีดัตใช่ไหม เอา Shadow ได้ปะ กระทืบ Shadow ดิ สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะผม Shadow Blade เพราะว่าตะกี้สามลุมหนึ่งเลยนะ ตัวผมก็เป็น carry เหมือนกันนะ damage damage ก็มีนะ มันเลย นี่ไปดีโดนแบกไปดี
ถอยไป
ยิงตัวปลอมเลยนะหลอกหลอกมันก่อนหนึ่งจังหวะนะ ไม่ได้นะผม เพราะว่าตะกี้เนี่ย mana ในการหนีมันไม่พอนะ
At once.
Hey, stop touching that, you...
ตะกี้ถ้าเอาถ้าฆ่าเป๊ปได้นะผม แต่ว่าจะไม่มี mana หนีจากแดมนะ น่าจะตาย ผมก็เลยไม่เข้านะ
With haste.
ซื้อผิดอีก
Legion Tower just got wrecked.
เบดเบนก็ทำการหลอยเอาเรื่อยๆเลยนะผม จริงๆก็ไปฆ่ามันรัวๆได้นะ แต่ว่าผมระแวงเป๊ปนะ หวานไม่ค่อยมีด้วย เดี๋ยวต้องซื้อหวานเองนะ เพราะว่าทีมไม่หวานเลย จริงๆหวาน จริงๆหวานนี่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของ support อย่างเดียวหรอกนะ ตัวว่า ไอ้นี่นะ ยังไงอะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน คือตัว Q อะ ปักเฉพาะเท่าที่ปักก็พอนะผม ปักเฉพาะเท่าที่แบบมองแบบมองแบบแล้ว Q ได้นะผม ก็พอแล้วนะสำหรับตัว Q ไม่จำเป็นต้องไปปักแบบเยอะเหมือนตัว support ปักอะไรอย่างนี้นะ
ระวัง
นี่หายหมด map เลยผมว่าเขาน่าจะไปฟาร์มมังกรนะผม
ระวัง
เมเบนน่าอยู่ช่วงนี้นะ
เดี๋ยวไปวานให้แป๊บนึงใจเย็นไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์นะ support เริ่มบอกมาแล้วบอกมาแล้วนะผม กลางมาเยอะด้วยมังกี้ออกเป็นนูนะผม เลยมันเลยฆ่ายากนะ ถ้าเกิด เดี๋ยวไปนอนหนีหนีเดี๋ยวนี้เลยหนีเดี๋ยวนี้เลยนั่นไงเรียบร้อย
It will be their end.
เกือบไปแล้วนะ เดี๋ยว แจมเปียนี่ผมว่าผมฆ่าน่าจะชุดเดียวน่าจะตายนะผมเดี๋ยวเราไปฆ่าเลยแล้วกันนะ warp กลับบ้านก่อนนะผมซื้อใส่ของ item อะไรที่เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวไปไล่ฆ่าแดมกันเนี่ย ดิดหวานด้วย
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
กันเลย ไปฆ่าแดมก่อน ทำการ walk ผ่าน creep ไปนะเพราะว่า พยายามอย่าให้ creep เห็นนะเนี่ยเพราะเราจะฆ่าเขาเนี่ย เฮ้ยเอาดิ ตี slow นะผม
Keep it up for more play.
ที่ผม combo พลาดไปหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ตีเขาก่อนนะ มันเลยชุดเดียวมันเลยไม่ตายนะ จริงๆจริงๆ nomad อะเอาแดมเปียชุดเดียวยังไงก็ตายนะผม ถ้าแดมเปียไม่มีนูนะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เด็กๆไปน้อง
เนี่ยไอ้นู item ชิ้นเดียวเนี่ยทำให้ nomad ง่อยได้นะผมก็เป็นถ้าเวลาเจอ nomad อะไรอย่างนี้นะถ้าออกนูมาก็ เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ในการกัน nomad นะ
ระวัง
เอาป้อมกลางเลยป้อมกลางเลยเร็วๆเหลือ Shadow Blade ตัวเดียวลุมมันเลยเนี่ยกระทืบมันเลยเนี่ย มันสู้เราไม่ได้หรอก
Hot streak.
โอเค
Double tap.
Shadow Blade มันเล่นค่อนข้างโง่นะผม เพราะว่า
We are just way better than you.
มันคงคิดว่ามันเก่งมากนะผมมันก็เลยเดินมาอย่างนั้นนะแต่ว่าจริงๆมัน Shadow Blade มันไม่ใช่ฮีโร่ที่แบบเลือดเป็นล้านนะผมที่สามารถเดินชนอะไรทุกอย่างได้นะ อันนี้ก็ ตัวอื่นก็เป็นเหมือนกันนะผมฮีโร่ตัวอื่นก็เป็นเหมือนกันนะที่ว่าเลือดไม่จะเป็นมีเป็นล้านนะผม ก็ไม่ควรไปเดินแหลมอย่างนั้นนะอันนี้น่าจะฆ่าได้นะผม
เตือนภัย ถอยไป
What a hit.
ถอยไป
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง ซัดเต็มบาทา
โอ้โห
แตกนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
กันไปเลย
ผมพลาดนะผมตะกี้นะเป็นการไปกด skill หนึ่งนะผมทำให้ skill สามของเมดเบย์มันทำงานนะผมเลือดผมเลย ร่วงไปเลยนะ
ถอยไป
ถ้าตะกี้ผมกดแค่ wind walk แล้วก็ตีมันนะเรียบร้อยไปแล้วนะ ไม่น่าเลยนะพลาดไปหน่อย
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
เกมเริ่มยากแล้วผม
We are just way better than you.
ตอนนี้แต้มมันไล่เลี่ยกันหมดเลยนะผมก็เลยไม่บอกบอกไม่ได้นะเรื่องการแบกทีมนะผม จริงๆก็อยากจะแบกทีมอยู่นะแต่ว่าสภาพตอนนี้คือมันไม่ได้นะของมันไม่ของมันไม่พอนะ ถ้าเกิดมีจอก่อยสักชิ้นหนึ่งไม่แน่นะอาจจะแบกได้นะทีม หรือว่าผมจะไม่ออกเป็นจอเกาะ ถ้าไม่ออกเป็นจอเกาะนะผมสามารถ น่าจะยืนได้นานกว่านี้นะผมเพราะว่าตอนนี้แป๊บแป๊บมันเริ่มเล็งผมแล้ว ก็งั้นเราเราเปลี่ยนของเลยแล้วกันนะเพราะว่าเล่นอย่างเงี้ยคงไม่
เข้าปะทะตรงนี้
work แล้วน่าจะออกเป็นทักคอนสตันนะ
Haste.
Ain't nobody killing that tower but me.
เพราะว่าถ้าเล่นสายคอนสตันมันจะอึด nomad มันจะอึดกว่านะครับฮีโร่มันจะเป็นฮีโร่ที่อึดมากเลยนะ
ถอยไป
เอาค่อนข้างยาก เอา Shadow Blade ดีกว่ามันโง่โง่สุดแล้วเนี่ย เนี่ยเอามันดิเนี่ยตัวจริงแน่นอน ไม่มีปรุงแต่งเนี่ยตัวจริงเชื่อกู ชอบมาตัวเดียวด้วย นี่นะก็อย่างที่อย่างที่พูดนะคือ Shadow Blade มันโง่นะ โอ เค
Hey, stop touching that! Legion tower just got wrecked.
ป้อมโดนหลอยอีกแล้วนะเล่นค่อนข้างยากนะโดนดันจากเลนเลย คือคิวก็คิวได้นะผมว่าแต่ว่า แยกไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแยกไล่คิวแบบบาข้างเหมือนอย่างที่ผมเล่น ตัวอื่นไม่ได้นะ
Another day, another battle. It will be their end.
มันเดือดจังวะ ปีนมึงออกของกันมังกี้หน่อยก็ได้จริงๆอ่ะ ห้อยเขียวก็กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย กดตอนหนีมันเนี่ย มันเขี่ยไม่ได้เลยนะเว้ย ไปเอามันดิเนี่ยข้างบนเนี่ยแดมเปียเนี่ยได้อยู่ มี บี เค บี แต่ฆ่าได้อะ เรเวนอร์มันจะเอามึงอ่ะวิ่งมาวิ่งไปแอบอ่ะ โหเดือดนะ ลาดนะอันนี้ผมลาดเนี่ย ผมกะ damage ช็อตสุดท้ายแล้วหวดเลย เพราะว่า damage nomad ค่อนข้างแรงนะผมก็กะแบบครึ่งหลอดไปเลยนะ คำนวณแบบครึ่งหลอดไปเลยนะผมถ้าเกิดเรากด Wind Walk เข้าก่อนนะเพราะว่า Wind Walk นี่จะมีคีด้วยนะเวลาตี
ถอยไป
บวกกับคี skill สามของ nomad นะ นี่ผมน่าจะฆ่าเป็ดได้ถ้าเป็ดเดินกลับมา แต่คงไม่ได้หรอกมั้งเพราะว่ามันมีน่าจะมีหวานตรงนี้ หรืออาจจะออกขวาไปเลย
โจมตี
ไม่ได้หรอกสามตัวเลยนะเว้ยกลางอะ วิเล่อย่าเดินอย่างนี้เลยตายเชื่อกู มากระทืบกระทืบชาโดกันมา เดี่ยวชัวร์เนี่ยตัวเดียวชัวร์ ไอเชนี่แม่งไม่ชอบอยู่กับทีม เขาคิดว่าเขาเก่งมาก
That felt good, didn't it?
นี่ครับผม ผิดคาดไปนิดนึงนะเพราะว่ามังกี้มัน อยากเล่นด้วย <laughs> มันมันก็ไม่ชอบมากับ
Hey, stop touching that, you...
ทีมจริงนะผมว่าสำหรับไอ้นั่นน่ะ สำหรับไอ้ Shadow Blade นะแต่ว่าเมื่อกี้มังกี้มัน มันอยากคิวงั้นมันเห็นแหลมพอดีก็เลยเอาเลย เดี๋ยวต้องออกคอนสตันนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปตบสู้ Shadow Blade นะผม ถ้าผมคอนตันนะมึงผมก็ตีสู้ Shadow Blade ชนะอยู่แล้วนะเพราะว่าเพื่อนไงเพื่อนช่วยลุมตีอยู่แล้ว
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
กลับเลยโดนดัดอ่ะ เดี๋ยวต้องออก บี เค บี ด้วยนะผมเพราะว่าตอนนี้แม่ง ลำบากอ่ะ หรือจะไม่ออกก็ได้นะเพราะว่า skill ทีมนู้นมีแค่สองตัวนะหลักๆนอกนั้นเป็นกายภาพหมดเลยนะ
Hey, stop touching that, you...
เคลียร์ creep มันดิ เละเนี่ย จริงๆถ้าเกิดออกเป็น fury ก็ดีนะผม แต่ว่ามันออกช้าไปแล้วนะตอนนี้ถ้าออกตอนนี้มันก็ไม่น่า work แล้ว เพราะว่าตอนนี้โดนกดมาคาบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดเอา fury มาเคลียร์ creep อะไรอย่างงี้น่าจะค่อนข้างดีนะ แต่ไม่ได้แล้ว แต่ช้าไปแล้วผมคิดช้าไปนะ